สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 กันยายนนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Four of Pentacles นะครับหรือพลังงานของไพ่สี่เหรียญเข้ามาเจนภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเหมือนกับเอามือเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งที่ผ่านๆมาเนี่ย แต่เขาเหมือนกับเริ่มกลับมามอง เปิดตู้อาหาร เปิดตู้ยารักษาเยียวยา ดูแลตัวเองได้แล้วอะ ผมเลยทำนายว่าปัญหาและความเหน็ดเหนื่อยความเจ็บปวดเสียใจที่คุณเคยได้รับเนี่ย เคยร่วมเดินทางเคยมอบสิ่งดีให้ใครสักคนหนึ่งในช่วงที่เคยทำเคยเหนื่อย เคยต่อสู้นะครับเพื่อความรักเพื่อสิ่งดีๆเพื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยทำให้เขาอยากรู้สึกรู้ตัวว่าเรารักเขามากเพียงใด เราดีกับเขามากเพียงใด แต่สุดท้ายความเหน็ดเหนื่อยของคุณเหมือนกับต้องกลับมาเหนื่อยเพื่อตัวเองบ้างแล้ว ต้องกลับมาต่อสู้ต้องกลับมาเยียวยาตัวเองบ้างแล้ว ต้องกลับมาเริ่มหาอาหารหาสิ่งดีดูแลบำรุงร่างกายบำรุงจิตใจทำสิ่งดีเพื่อตัวเราเองบ้างแล้ว สี่เหรียญหรือ Four of Pentacles ก็เลยทำนายว่าชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 กันยายน คุณเริ่มเก็บเกี่ยวสิ่งดีเพื่อตัวเองแล้วนะ คุณเริ่มอยู่ดีมีสุข คุณเริ่มเห็นคุณค่า คุณกลับมาสู้เพื่อตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ จนมีพลังงานของไพ่เก้าถ้วยขึ้นมานะครับจะเห็นภาพของการเฉลิมฉลองงานมงคลที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุน ช่วงนี้ก็เลยเหมือนกับไพ่เก้าถ้วยจะเห็นภาพของคนที่ฉลองร่วมดื่มร่วมสังสรรค์นะครับหรือมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับชีวิต ก็เลยทำนายตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 กันยายนเนี่ยชาวราศีเมถุนท่านมีโอกาสได้รับข่าวดี ข่าวดีจากกลุ่มสังคมข่าวดีกับความสังรักใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณ ก็เลยตอบมีโอกาสพบปะพูดคุยกับคนรัก สิ่งดีๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนรักใหม่ๆนะครับ คนที่เข้ามาสนใจคุณ คนที่เข้ามารักและดูแลห่วงใยคุณ มันเหมือนกับดวงชะตาของคุณเริ่มเปิดรับสิ่งดีๆเริ่มเปิดเผยความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาแล้วทำให้ไพ่เก้าถ้วยใบนี้หมายความว่าเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าการที่เรากลับมาเยียวยาตัวเองกลับดูแลตัวเองเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้น ตัวเองมีชีวิตที่ดีมากขึ้นนะ มีไพ่ของ King of Swords หรือพระราชาถือดาบเข้ามาครับ คนที่ถือไม้กระทาและเคยบอกว่าคุณเนี่ยจะกลับมารักจะกลับมาดูแลนะครับ พอเขาเห็นว่าคุณมีกราฟที่มันพุ่งชีวิตที่มันพุ่งขึ้น กราฟชีวิตที่ดีขึ้นหรือชีวิตที่ไปทางทิศทางที่ดีแล้วเนี่ย เขาเห็นคุณไม่สนใจเขาเห็นคุณไปได้ดีมีความสุข เขาเห็นคุณอยู่ดีมีดี นะครับ เขาก็เป็น King of Swords เริ่มคิดทบทวนเกี่ยวกับคุณ เริ่มคิดแล้วว่าเคยทำอะไรกับคุณเอาไว้ ก็เลยมีพลังงานของพระราชาถือดาบหรือ King of Swords หมายความว่าคนที่เคยทำร้ายคุณไปด้วยความเย็นชาเลิกลาเจ็บปวดทำไม่ดีกับคุณเอาไว้เนี่ย เป็นการที่เขาอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดอะแต่พอเขาเห็นคุณไม่สนใจเห็นคุณได้ดีมีความสุข เขาก็เจ็บนะ เขาก็เริ่มรู้สึกรู้ตัวเริ่มคิดได้กับสิ่งที่เคยเขียนข้อความหาคุณนะ เริ่มรู้แล้วว่าเขาเคยได้รับข้อความดีจากคุณ เริ่มรู้แล้วว่าเขาเคยผ่านเรื่องราวอะไรกับคุณมาบ้าง ก็เลยมีพลังงานของไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Nine of Pentacles ครับ ชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 กันยายนเนี่ย จนถึงสิ้นปี 2568 Nine of Pentacles หรือไพ่9เหรียญเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเริ่มมองไปถึงอนาคตเริ่มเห็นแสงสว่างรออยู่ข้างหน้าแล้วอะนะครับก็เลยทำนายเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีเมถุนท่านโดดเด่นเรื่องชื่อเสียงเงินทองหน้าตามีเสน่ห์นะครับมีคุณค่าในตัวเราเองมากขึ้นทำให้เราเนี่ยไปจุดสนใจเริ่มมีใครคนหนึ่งที่เคยทำร้ายเคยทิ้งคุณไปเนี่ยกลับมาสนใจกลับมามองเห็นกลับมาเหมือนกับรู้สึกรู้ตัวคิดได้แต่ไพ่9เหรียญใบนี้หมายความว่าคุณเริ่มมองเห็นอนาคตคนเริ่มมีความสุขเริ่มมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะ ก็ได้ทำนายนิดนึงเรื่องของการนอกเรื่องนะครับ ช่วงนี้มีข่าวดีเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนมีเงินมีทองมีการท่องเที่ยวมีทำสังคมใหม่ๆมีการทำกิจกรรมดีๆใหม่ๆมีการทำการงานมีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาช่วยเหลือให้การยอมรับมากขึ้นโดดเด่นมากขึ้นทำให้9เหรียญหมายความว่าเรื่องของการเงินนะครับพบปะสื่อสารพูดคุยราบรื่นมีเสน่ห์มีเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยเลยด้วยซ้ำอ่ะ ทำให้พลังงานของไพ่ Eight of Cups คือโดดเด่นเรื่องการเริ่มต้นความรัก การหยิบจ้องอะไรในเรื่องของการที่มีความสุขสมหวังการเฉลิมฉลองการริเริ่มสิ่งดีๆการริเริ่มสิ่งใหม่และดีกว่าเดิมทำให้ Eight of Cups เปรียบเสมือนกับความรักที่ชาวราศีเมถุนหลายท่านเนี่ยถือถ้วยในมืออ่ะมันเหมือนกับเราเคยเปียกปอนด้วยความเจ็บความเสียใจความทุกข์จนตัวเองเนี่ยมีความสุขกับความรักมีความรักใหม่ๆเข้ามามีคนเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีความรักให้กับคุณความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณจนรู้สึกว่าตัวเองเห็นคุณค่าความรักตัวเองมีค่ามากขึ้นตัวเองมีความสุขมากขึ้นทำนายให้แบบนั้นส่วนคนที่เลิกราหรือจากไปหนึ่งถ้วยเป็นเช่นภาพของถ้วยที่มันยังถืออยู่ในมือครับคนรักกลับมาทำดีกลับมาสนใจกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักษาแต่ในการที่เขาอยากจะรักษาคุณเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ Four of Wands หรือสี่ไม้เท้ามาก่อนมันเปรียบเสมือนกับเขายังนึกถึงสิ่งดี เคยร่วมมีความสุขเคยเริ่มมีการแต่งงานเคยร่วมมีทุกข์ร่วมสุขกันมาการวางแผนชีวิตกันมาก่อนไม่ได้เปรียบเสมือนกับไพ่สี่ไม้เท้าหมายความว่าคนรักช่วงเนี้ยที่เลิกลาหรือทำร้ายคุณไปเขาไม่ได้คิดดีๆครับแต่พอเขาเห็นคุณได้ดีมีความสุขเขาก็อยากจะกลับมารักษาความสัมพันธ์กลับมาเป็น Four of Wands กลับมาเข้าใจความรักกลับมาคืนดีทำนายให้ตรงๆเลยแต่สี่ไม้เท้ากับหนึ่งถ้วยหมายความว่าพอคุณได้ดีมีความสุขแล้วเนี่ยเขาเพิ่งจะกลับมานึกขึ้นได้ว่าควรจะทำดีกับคุณควรจะรักษาคุณเอาไว้ นะครับไม่ใช่กลับมาทำดีกับคุณในตอนที่คุณเนี่ยอยู่ดีมีสุขนะครับอยู่ได้แล้วมีคุณค่าแล้วอ่ะ ก็เลยทำนายที่ไพ่3ใบนี้ของชาวราศีเมถุนก่อนเลยว่าจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับในเดือนกันยายนแล้วก็การแนะนำกัน ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ Queen of Cups นะครับหรือว่าราชินีถือถ้วยเข้ามา จะเห็นภาพของใครสักคนหนึ่งกำลังจับเข่านะครับเข้าใจความรู้สึกที่เคยทำร้ายเคยไม่รับข้อความจากคุณเคยปล่อยวางเรื่องราวทำร้ายเรื่องราวของกันและกันไปอ่ะ ฉะนั้นนี่คือการกลับมาเข้าใจการกลับมาหาคุณเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเสียกันไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลิกลาจากกันไปอ่ะเราจะเข้าใจกันมากขึ้นเราจะรู้สึกรู้ตัวมากขึ้นว่ามันรักกันมากแค่ไหนมันรักกันมันแบบ เข้าใจกันมากขึ้นรู้สึกถึงความเจ็บปวดรู้สึกถึงความเสียใจของกันและกันมากขึ้นก็เลยมีการกลับมารู้สึกผิดรู้สึกที่ กลับมาแก้ไขเรื่องราวที่เคยขยำมันทิ้งนะครับแต่ข้อความที่คุณเคยส่งหาเขาไปเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับชาวราศีเมถุนท่านอาจจะรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าหลายๆคนรู้สึกว่าไม่กลับไปเจ็บไม่กลับไปเสียใจเพราะมันถูกทำลายเรื่องราวมันถูกทำลายสิ่งดีๆมันถูกทำลายข้อความความรักไปแล้วนั่นเองมันเสียกันไปนานแล้วประมาณนี้เลยก็มี ทำให้เกิดพลังงานของ The Lover หมายความว่าคุณสองคนเหมือนกับคนที่รักกันนะแต่อยู่ที่ว่าจะให้โอกาสให้อภัยกันทันหรือเปล่ายังอยู่ที่ว่ายังรักและก็รอกันอยู่หรือเปล่านั่นเองครับ ฉัน The Lover กับ Queen of Cups ทำนายแบบนี้เลยว่าชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนกันยายน วันที่ 15-30 กันยาจนถึงสิ้นปี 2018 เนี่ยคุณสองคนยังรักกันคุณสองคนยังคิดถึงกันรอวันที่จะกลับมารักกลับมาเข้าใจกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาเริ่มต้นสิ่งดีๆแต่ The Lover กับ Queen of Cups อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยยังมองถึงบ้านยังมองถึงครอบครัวหรือ for sale อะแม่งประกาศขายบ้านแม่งประกาศขายที่ดินแม่งประกาศขายรถ ขายกันไปทิ้งกันไปทำเหมือนกับคนไร้ค่ากันไปแล้วหรือเปล่าหรือเสียกันไปเลยเสียกันไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยแหละครับ The Lover มันเสียรักแท้มันเจ็บไปแล้วมันทำลายความรักแท้ของเราไปแล้วอะเพราะคนที่ไม่ให้ค่าความรักของเราเหมือนกับเอาความรักของเราไปโยนทิ้ง นะครับหรือทำลายความรักแท้ของกันและกันไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับไม่มีค่าอะไรเลยอะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือ The Magician ครับใครที่เลิกราคนรักหรือยังมีการพูดคุยติดต่อเนี่ยอาจจะมีการแชร์คลิปนี้หรือแท็กเขาไปหรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือพูดคุยกับเขาให้เข้าใจเองก็ได้นะ เพราะ The Magician หมายความว่าพยายามคิดให้มันดีๆพยายามปรับความเข้าใจพยายามติดต่อพูดคุยกันตอนที่ยังมีทำได้อะเพราะ The Magician แนะนำว่าทำเพื่อความรักทำเพื่อรักแท้ ทำด้วยความสิ่งดีๆที่มีต่อกัน ทำและเสียใจทำและเจ็บปวดทำและเหมือนกับแม้จะไม่ได้อะไรอะก็ดีกว่าไม่ทำและเสียกันไปไม่ทำและเสียใจครับ ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับเป็นไพ่ของ Page of Pentacles หรือเด็กถือเหรียญ Magician The Lover ด้วยทำนายว่าชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 15-30 กันยายนจนถึงสิ้นปีนี้มีใครสักคนหนึ่งรักในสิ่งที่คุณเป็นและเขาพร้อมที่จะรักษาคุณพร้อมที่จะเยียวยามอบสิ่งดีให้กับคุณเด็กถือเหรียญเป็นเสมือนกับความสัมพันธ์ที่จับต้องได้เรื่องของการแต่งงานการสร้างชีวิตการวางแผนชีวิตการทำสิ่งนี้เรื่องของการ สร้างครอบครัวแต่งงานมีบุตรขึ้นบ้านสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันนะครับ ทำอะไรลงหลักปักฐานอยู่ด้วยกันแต่ใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปแล้วเนี่ยเด็กถือเหรียญหมายความว่าการกลับมาเห็นคุณค่าการกลับมามองเห็นคุณแล้วดีขึ้น นะครับกลับมาต้องการคุณกลับมารู้แล้วว่าเขาควรจะเลือกสิ่งไหนอะสิ่งไหนมันดีสำหรับเขาสิ่งไหนคือรักแท้ นะครับทำนายเรื่องของการเงินนิดนึงว่าเด็กถือเหรียญกับ Queen of Pentacles เนี่ยคือเรื่องของชาวราศีเมถุนที่รู้สึกรู้ตัวช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเห็นอะไรแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าได้รับสิ่งดีๆค่อยๆมีการเงินเข้ามาค่อยๆมีความสุขเข้ามามากขึ้นความพอดีความพอใจข่าวดีเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนั่นเองครับ ไพ่ Oracle ก็เลยแนะนำชาวราศีเมถุนและท่านว่า Memory ครับจงเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้จงเก็บสิ่งดีๆเอาไว้กับชีวิตกับความคิดทัศนคติของตัวเราเองอะไรที่มันไม่ดีให้มันคิดแล้วลบอะไรที่มันคิดแล้วมันเจ็บมันเสียใจหรือว่า toxic อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมันเป็นความทรงจำที่มันเลวร้ายเนี่ย ก็เอาเวลาไปคิดสิ่งดีๆให้กับตัวเราเอง คิดถึงตัวเองให้มันเยอะๆ ประมาณนี้ครับ คิดถึงความรัก คิดถึงที่มันสวยงามเอาไว้นะครับ จนมองแต่สิ่งที่มันสวยงามเอาไว้ก็ได้นะ เพราะ memory หมายความว่าลองนึกถึงสิ่งดีๆที่มีต่อกันและกันดูนะครับสำหรับคนรักและคนที่ยังพูดคุยติดต่อหรือมีปัญหากันอยู่นั่นเองครับ ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ